ผมตั้งใจมาร้าน Sand Whiting วันนี้เราจะไปหาอะไรอร่อยกินกันครับ
ท่านผู้ชมครับจากข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนเนี่ยที่นี่มีประมาณ3ชั้น แล้วก็ผมขึ้นมาแค่ชั้น2นะ ก็แบบทึ่งละ
สวยงามมาก
ใช่ผมเดินเข้ามาข้างล่างโอ้โหบอกตรงขนลุกเกลียว
จริงๆนะก้าวแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยนะ
ครับ
ผมเห็นห้องครัว
อ๋อ
เรารู้สึกว่าคือมันเป็นอาชีพเราอะเนาะพอเราเห็นห้องครัวเลยปุ๊บ
ครับ มันทันสมัย
ห้องครัวเขา มันทันสมัยมันสะอาด
แล้วก็สะอาดมาก
สะอาดมาก
พอเดินขึ้นมาชั้น2อึ้งเลย
อึ้งเลย
แรงบันดาลใจของเจ้าของอะมันคืออะไรทำไมถึงคิดขนาดนี้นะผมลากเจ้าของเข้ามานั่งอยู่ตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมคุยกับเขาเลยพี่ชนสวัสดีครับพี่ชนสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมที่ผมสตาร์ทแล้วเรื่องแรงบันดาลใจเนี่ยพี่ลองเล่าให้ผมฟังครับว่าทำไมถึงทำร้านนี้แล้วออกมารูปแบบนี้ครับ
ก็จุดเริ่มต้นของร้านนี้ก็คือมาจากร้านเดิมที่เราทำอยู่เป็นร้านซีฟู้ดก็คือปูมาปาร์ตี้
ครับ มีอยู่แล้วหนึ่งร้าน
เราเปิด ใช่ครับเปิดมา9ปีแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ที่นั่นจะเป็นซีฟู้ดล้วนๆเลยแล้วก็ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นทั้งหมด
อืม ครับ
แล้วก็มา ต่อยอดก็มาเป็นร้านนี้เรามาเปิดช่วงโควิดพอดีนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าต่อยอดก็คือเอารากเดิมก็มาก็คือ Sand Whiting นี่ก็มาจาก Sand Whiting Fish ซึ่งแปลว่าปลาทรายซึ่งเป็นหนึ่งในเมนูที่เราขายดีที่สุด
อืม ครับ
ตั้งแต่เปิดมา9ปีคือปลาทรายทอดทรงเครื่องก็มาตั้งชื่อร้านเป็นชื่อร้านที่นี่เลย
อืม ที่
ไม่แพงครับ
ถือว่าเป็นปลาท้องถิ่นเลย
ท้องถิ่นเลยครับท้องถิ่นเลยฮะ
หยิบของถูกขึ้นมาขายได้ราคา
โอ้ไม่ถูกนะครับ
ไม่ถูกไม่ถูก
อ่า
<laughs> ไม่ถูก ก็คือมันไม่แพงแต่ว่าก็ไม่
อ่า
ได้ถูกแบบนั้นเพราะว่าที่นี่มัน
อ๋อ
ของเราใช้วัตถุดิบจากประมงชายฝั่งทั้งหมด แล้วก็เราซื้อจากชาวประมงเนี่ยเรา
อืม
ครับ
ไม่ได้ซื้อในราคากดราคาเขาเราให้ราคาเขาเหลือ
อ่า
อืมใช่ใช่ให้เขาอยู่ได้
เพราะว่า ใช่
ให้ก็อยู่ได้เอา
ให้เขาอยู่ได้อ่า
ใช่ใช่ครับแต่ว่าต้องมีการคัดเกรด
ชีพ
อืมอืม
ก็คือ
เราขอของดีแพงนิดหน่อยไม่เป็นไร
ใช่ครับ ใช่ครับมันทำให้
อืม
อืม
ชาวประมงเนี่ยคัดวัตถุดิบดีขึ้นมามากกว่าเดิมนะฮะ
ครับอืม
พูดง่ายๆพอวัตถุดิบดีก็รู้อยู่แล้วว่ามีที่ขายที่ไหน
มูลค่าได้มากขึ้น
อืม
ใช่ครับ
ราคาสมเหตุสมผล
เอามาจากที่นี่
ใช่ครับ
ที่นี่คือเอาของดีแ
ครับ
อืม
ต่ถ้าของไม่ดีคุณจะไปขายใครตามใจเถอะ
ครับเราซื้อตรงนี้เรามาอัพราคาอีกเป็นเท่าตัวก็ได้
ครับ อ่า
อันนี้มันเป็นเรื่องของร้านอาหาร
<laughs> โอเคมีเมนูอะไรบ้างปลาทรายเดี๋ยวย้อนกลับมา
ปลาทรายทอดทรงเครื่องนะครับแล้วก็
ทอดทรงเครื่อง
อือฮึ
มีปลาทรายซาซิมิ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะได้กินใช่ไหม
ได้ครับได้ครับได้
โอ้โห
อ่า
ครับพี่
ซาชิมิเลย
ครับผม ครับ
แล้วก็ผมพอดีผมถามแอบถามน้องๆข้างล่างว่าเมนูกุ้ง
ครับ
ผัด
ซอสต้มยำ
กุ้งผัดซอสต้มยำ
ต้มยำนี
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นเมนูที่
่ เขาบอกว่าเด็ด
ใช่ครับก็ที่นี่ก็ตรังเนี่ยเป็นแหล่งวัตถุดิบพวกนี้อยู่แล้วครับเรา
ครับ
ครับ
มีพวกกุ้งแชบ๊วยพวกนี้ค่อนข้างจะเยอะอยู่จากประมงชายฝั่งนะครับแล้วก็เมนูนี้ที่ขึ้นมาได้เนี่ยคือส่วนของหัวกุ้งนะครับจากเดิมที่เราไปทำเมนู
ครับ อืม
อันนี้คิดเองคิดเอง
ค่อนข้างจะยากอยู่ใช่ครับใช่ครับ
อ
แล้วก็เอาส่วนหัวของมันเนี่ย
ืม ครับ
มาเคี่ยวเป็นซอสทำซอส
อือ
ครับ
ต้มยำ
หืออ
นะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยฮะ
ืมมีหน้า ผมว่านะคุณภาพมันจะหอม
ใช่เพราะมันสดไง
จะหอม เข้มข้นเลยแหละ
อ่า
ใช่
เพราะว่า
ใช่ครับกุ้งมาสดใหม่
ความอร่อยที่หัว
แล้วก็เคี่ยวซอสเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะครับ
ครับ อืม
ที่เราพาเข้ามาในครัวมาดูเมนูขายดีที่ร้านนี้นะครับวันนี้เราแนะนำให้รู้จักกับคุณการนะครับ คุณการจะมาทำวันนี้เมนูอะไรครับ
เป็นกุ้งผัดซอสต้มยำค่ะ
วันนี้เราจะได้ดูวิธีทำดูเคล็ดลับว่าเมนูนี้ทำยังไงและรสชาติจะเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ
เริ่มได้เลยครับ
ค่ะวัตถุดิบวันนี้นะคะจะเป็นกุ้งแชบ๊วยนะคะจะเป็นกุ้งของประมงชายฝั่งนะคะแล้วก็ การจะใช้หัวกุ้งนะคะมาผัดแล้วก็มาทำซอสนะคะก็คือจะมีนะคะเครื่องปรุงต่างๆเป็นเครื่องปรุงของซอสต้มยำ
ก็จะเป็นพริกขี้หนู
นะคะ มีหอใช่ใช่ค่ะมีพริกขี้หนูสวนนะคะหอมแดงนะคะข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะแล้วก็อันนี้น้ำพริกเผาอันนี้ทางร้านจะเป็นทำเองนะคะน้ำพริกเผาแล้วก็ใช้มะนาว
หอมแดง มะนาวแน่นอนแน่นอน
ค่ะ
ต้มยำต้องมีรสชาติเปรี้ยวอยู่ละ
ต้องมะนาวต้องคั้นสดนะคะ
อันนี้คือ
อันนี้เป็นวิปปิ้งครีมค่ะ
อ๋อ โอเค
ค่ะเพิ่มความนัวนะคะไม่แบบ รสชาติจะได้ไม่แผดมาก
ครับ
นะคะ
ครับ
เดี๋ยว
การเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ
ค่ะเราเริ่มมาทำซอสกันเลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตเป็นลูกมือคุณการนะครับจะได้
ยินดีเลย
ท่านผู้ชมจะได้ รู้วิธีทำแบบ เข้าใจง่ายทำง่ายนะครับเพราะเมนูนี้ใครก็ทำได้
ได้เลยค่ะ
นะครับเอาไฟอ่อนหน่อยนะ
ได้ค่ะ แล้วก็จะเริ่มจากใส่น้ำมันก่อนนะคะ
ครับ
ขออนุญาตค่ะ
นิดหนึ่ง เปิดนิดหนึ่งพอดีเตานี่นะครับ พอไหม
อีกนิดนึงค่ะ
โอเค
ค่ะแล้วก็จะเริ่มจากพวกตะไคร้นะคะข่าแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ
นี่
เคี่ยวให้หอม
ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ
ค่ะ
ใช้ไฟอ่อนๆครับเห็นไหมครับ แม่
แล้วมีหอมแดง
หอมแดง
นะคะ
นี่แหละครับกลิ่นมาแล้วท่านผู้ชม นะครับ
เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะให้เครื่องเขาหอมนะคะแล้วก็เราค่อยใส่หัวกุ้งทีหลังนะคะแล้วก็ผัดให้ขึ้นสีเลยค่ะเพราะเราต้องการเอามันของหัวกุ้งออกมานะคะเพื่อจะเป็นเบสหลักนะคะในการทำซอสนะคะ
นี่เลยเดี๋ยวก็ได้แล้วครับ โอเค ขั้นตอนนี้จะเป็นหัวกุ้งแล้วนะครับแต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าควรจะเป็นกุ้งที่สดมากๆจะได้อรรถรสของการทานที่
ใช่
อร่อยมากๆครับ
ใช่ค่ะ นะคะ
อ้าวใส่ได้เลยครับ
ขออนุญาตค่ะ
นี่ นี่
นี่เราสามารถเร่งไฟได้นะคะ
ครับเราเร่งไฟขึ้นอีกนิดนึง ครับ นี่
นี่ขออนุญาตใส่น้ำสต๊อกนิดนึงนะคะ
อืม อันนี้ก็น้ำมันก็จะยิ่งออกมาอีกนะ
ใช่ค่ะ
นี่ต้องบีบเลยนะต้องกด เพื่อ มันกุ้งน่ะจะได้ออกมาเยอะๆสีดูสีมันเปลี่ยนละสีจะเป็นสีส้มๆมันกุ้งละ นะครับ
แล้วก็ รองเอาเพื่อเอาน้ำนะคะ มันของกุ้งมา
เอาให้หมดเอาให้หมดของดีเอาให้หมด นี่แหละครับ เราจะมาคั่วอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
พอไหมแค่นี้
ได้ค่ะพี่
นะอย่าไปทานน้ำมันมากสุขภาพจะไม่ดีโอเคก็จะมี
<laughs>
เครื่อง
ค่ะมีเครื่องปรุงเหมือนเมื่อกี้นะคะตอนแรกนะคะ
เหมือนเมื่อกี้นะครับ ครับ
ค่ะ มาเคี่ยวอีกรอบหนึ่งเพื่อไว้
มีตะไคร้
ค่ะ มีตะไคร้ข่านะคะแล้วก็
ครับ
หอมแดง
หอมแดง
พริก
พริกขี้หนูละรอบนี้มีพริกขี้หนูเพิ่มด้วยนะครับ
นะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ
ซอสที่ทำเมื่อกี้ทั้งหมดเลยไหมครับ
ใช่ ก็เว้นไว้นิดนึงค่ะพี่
เอาสักครึ่งหน่อยนะ
ค่ะเพื่อเราจะไม่ต้องเจอแบบนี้
นี่ เราเอาซอสกุ้งที่เราทำไว้เมื่อกี้มาเติมกับ
ค่ะ
ตัวสมุนไพร
ค่ะ
มีข่ามีตะไคร้มีพริกนะครับ
ค่ะแล้วเราก็จะเติมนะคะ
ตอนนี้ก็น้ำมันพริกเผา
น้ำมันพริกเผา นี่เป็นสูตรของทางร้านนะคะ
ทางร้านทำเองด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ ทุกอย่างดูมีคุณภาพเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพอันนี้อะไรครับ
นี่เป็นมันกุ้งที่แบบว่า เราเอาเนื้อมาคั่วละเอียดนะคะแล้วก็เก็บไว้เพื่อไว้เป็นตัวผสมนะคะมันจะมีพวกเนื้อพวกอะไรอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
ครับ ดูซอสเข้มข้นมากเลยครับ ครับแล้วใส่อะไรต่อครับ
แล้วก็คราวนี้เราจะลงกุ้งเลยนะคะวัตถุดิบหลักของเรานะคะ
กุ้งสดสด
ใช่ค่ะ
ว้าว
หยุด ขอหยุดก่อนแป๊บนึง
กลาง ต้องเติมอะไรเพิ่มครับ
ค่ะอันนี้ผัดแป๊บเดียวนะคะพี่เพราะว่าเราใช้กุ้งใหม่มันไม
มันสุก่ไวมันสุกไวครับ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เราจะไว้ความกรอบฉ่ำอยู่ในตัวด้วยนะคะ
อ๋อใช่ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำไปหมด
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็จะเติม
ครับผม วิปปิ้งครีมนะครับ
ใช่ความนัวนิดนึงนะคะเพื่อให้รสชาติไม่แรงมากนะคะ
โอเค หมายนี้มันผสมผสานหลายอย่างเลยนะเนี่ย
ใช่
อืม
แค่นี้เสร็จแล้วก็
บีบมะนาวเพิ่มรสเปรี้ยวหน่อยเพราะมันจะครบรสอยู่ละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนี่มันเสร็จสรรพในตัวเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นผัดซอสต้มยำ
อืม
ก็ปิดแก๊สแล้วก็ขึ้นจานได้เลย
ผมกำลังชิมกุ้งผัดซอสต้มยำจากที่พี่ชนเขา บอกว่าอร่อยนักอร่อยหนาเป็นตัว signature ของร้านนี้เลยนะครับ ลองชิมดู ตุ้งกุ้งตัวใหญ่มากเต็มคำ มีความเข้มข้น โอ้บอกให้เลยว่า อร่อย เมนูนี้ครับท่านผู้ชม ไม่ควรพลาดต้องสั่ง เข้มข้นอร่อยกุ้งสดเด้ง
นี่เลย กุ้งเด้งมาก อืมอร่อยอร่อย กลิ่นต้มยำนี่มาเต็มเลย
นี่คือซาซิมิปลาทราย ลองดูนะว่าจะอร่อยขนาดไหน
หวาน อร่อยนุ่ม นอกจากอาหารอร่อยนะคะ ยังมีเมนูเครื่องดื่ม หลายตัวที่น่าสนใจ ขอชิมก่อนนะคะ แปลก อร่อยค่ะ อร่อย ให้ความสดชื่น
เมนูเด็ดของที่นี่ครับท่านผู้ชมครับอยากรู้มีอะไรบ้างครับ
ก็ต่อเนื่องมาจากร้านเดิมก็เป็น ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
เป็นหลักก่อนนะครับ
ครับ
พวกซาซิมิต่างๆพวกนี้ครับปลาซาซิมิที่เป็นปลาท้องถิ่นนะครับปลาเก๋าปลากุเลาปลาอังเกยปลาทราย
อืม อื มปลาทราย
แล้วก็มีกุ้ง มังกรซาซิมิกุ้งลายเสือซาซิมิ
ครับ ครับ
นอกนั้นก็จะเป็นเมนูท้องถิ่นที่เป็นเครื่องแกงทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
อย่างนี้แกงกะทิเนื้อปูต่างๆพวกนี้แล้วก็จะมีพวกหมูไก่เนื้อ
โอเค ครับ ครับ
นี่นะก็มีเนื้อที่เป็นสเต็กด้วย
แต่พลาดไม่ได้ครับท่านผู้ชม
อย่างนี้ฮะ ครับ
ชื่อตามร้านเลยคือปลาทรายต้องมาสั่งเมนูที่นี่เลยนะครับ
ปลาทราย ใช่ครับ ใช่ครับ
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
อ๋อจะมีเป็น ทั้งม็อกเทลแล้วก็ค็อกเทล
อืม
นะครับ
อืม
อื
จะมีเมนู signature ของที่ร้านนะครับก็ที่ร้านก็จะมีไวน์มีเบียร์สดนะครับมี
ม ครับ
single malt มีค็อกเทล
ครับ
ม็อกเทลแล้วก็มีสาเก
single malt นี่จะเป็นช็อต
เป็นช็อตครับทั้งเป็นช็อตยกขวดได้ครับ
ยกขวดได้ไหม ว้าวแต่แพงน่าดูเหมือนกันนะ
มี พอสมควรครับนะ
ร้านเปิดกี่โมงครับ
4 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน
<laughs> อืม
กำลังพอดี
ครับ
ครับผมเอ๊ะเมื่อกี้ผมถามไปหรือยังว่าอยู่ตรงไหนตั้ง
นะครับ
ก็
จุดหลักๆเลย
หลักๆตรงนี้ก็คือตรงข้ามกับโรบินสันตรังนะครับคือถ้ามาที่นี่ก็คือ
ครับ
มาที่โรบินสันตรังฝั่งตรงข้ามเลยและติดโรงแรม Hop Inn
อ่าโอเค
นะครับแต่ว่าสามารถปักหมุดได้เลยครับ Sand Whitings Restaurant
มีเหมือนกัน Sand SAND
ใช่ครับ NDWHINGS Sand Whiting นะฮะ
อ่า Restaurant
ใช่ครับ
เจ๋วเลยครับ
ก็หาไม่ยากหาง่ายๆหา
ใช่ครับ
หาง่ายๆ
ง่ายๆหา
ใช่ครับ
ครับผมโอเคท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับจังหวัดตรังมีอะไรให้มากกว่าที่คุณคิด
ง่ายๆนะครับ
ครับ
มีหลายที่อร่อยอร่อยและตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่คุณจะต้องปักหมุดไว้เลย Sand Whitings Restaurant กลางเมืองจังหวัดตรัง
ใช่ครับ
นะครับมาที่นี่คุณจะพบเขาเรียกว่าความ
ความสุนทรีความสุนทรีใน
น่าสน ความสุนทรีทางดนตรีด้วยเนาะ
ครับ อ่า
ทั้ง
ผมว่ามัน
ใช่ครับ
ดื่มทั้งกิน
ครับ
จะใช้คำว่าอลังก็ได้นะมันขึ้นมาแบบ
ทั้ง ฟังอะไรนะ
มันเจ๋วมากเลยมันอะไรผมอยากให้คุณรู้สึกแบบผมเลยขนลุกนิดหน่อยเดินเข้ามาเฮ้ยมีงี้ด้วยวะ
ครับ เฮ้ยคนอื่นอาจจะลุกมากกว่าพี่ก็ได้นะ
นะ ใช่นะครับโอเค
ลุกมากกว่าเชฟก็ได้
อย่าลืมนะครับดูช่องนี้กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยเพราะว่าช่องนี้คือ
คุณ
คุณ
คนรู้
รู้หรือยัง
รู้หรือยัง
หรือยัง
Okay. Yeah.